สวัสดีค่ะ โอปอค่ะ ในช่วง MEGA IDEA เติมฝันปันยิ้มในวันนี้ โอปอ
ในช่วง MEGA IDEA นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสถาบันออกแบบแห่งหนึ่งที่อยู่ในวัดครับ ถูกต้องเลยครับ สถาบันออกแบบอยู่ในวัด ผมมีน้องสาวคนหนึ่งครับ เธอจะพาคุณผู้ชมไปไขข้อสงสัยครับ
ค่ะ ตอนนี้โอปอก็อยู่ที่สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์แล้วค่ะ ฟังดีๆนะคะคุณผู้ชม สถาบันแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดธรรมมงคลสุขุมวิทร้อยหนึ่งนี่เองค่ะ งงกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้โอปอจะพาไปหาแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจ ว่าทำไมสถาบันสอนออกแบบแฟชั่นถึงตั้งอยู่ที่วัดแบบนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ดรสาคร จากรายการ INSPIRE นะคะ
ครับยินดีต้อนรับครับสปอร์ครับ
ค่ะ โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีสถาบันออกแบบแฟชั่นที่ดู modern เนี่ยอยู่ในวัดด้วย
ที่มีความแปลกกว่าที่อื่นก็คือว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ยได้รับการก่อตั้งและก็ริเริ่มโดยพระธรรมมงคลยานหรือว่าหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลครับผม
อยากทราบนิดนึงค่ะว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้มาสร้างสถาบันอยู่ในวัดแห่งนี้อะคะ
จริงๆหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าท่านทำสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์เนี่ยในฐานะที่ท่านต้องการเห็นเศรษฐกิจไทยดีขึ้นหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยท่านต้องการเห็นสินค้าของประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มแล้วก็สามารถส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศได้แต่หลวงพ่อเนี่ยมองเลยบอกว่าจะมีสินค้ามูลค่าเพิ่มได้จะต้องมีการออกแบบจะมีการออกแบบได้ต้องมีนักออกแบบหลวงพ่อมองเห็นตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดประเทศไทยเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบโดยตั้งอยู่บนรากฐานของศิลปะและวัฒนธรรมความเป็นไทยก็น่าจะสร้างความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นได้แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นครับ
แรงบันดาลใจในการก่อตั้งสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์เนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แต่ความน่าสนใจของสถาบันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของสถาบันนี้ก็คือบุคลากรผู้สอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆเนี่ยการเริ่มต้นของสถาบันเนี่ยเราเริ่มจากความร่วมมือ ซึ่งสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์มีกับสถาบันออกแบบชั้นนำที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนะครับซึ่งนอกจากเรา นำมาบุคลากรซึ่งเป็นชาวยุโรปเป็นครูผู้สอนทั้งหมดแล้วเนี่ยหลักสูตรตลอดจนรายละเอียดการเรียนการสอนต่างๆเรียกว่านำเข้า import มาจากอิตาลีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้นักเรียนไทยเนี่ยมีโอกาสในการที่จะเรียนในมาตรฐานแล้วก็หลักสูตรระดับนานาชาติระดับโลกโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องบินไปเรียนถึงต่างประเทศ
ค่ะ แล้วเกณฑ์ในการรับสมัครนักศึกษาที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
การรับสมัครเนื่องจากเราต้องการเปิดโอกาสให้กับคนโดยทั่วไปนะครับสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้แม้ว่าจะไม่จำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานทางด้านการออกแบบมาก่อนเลยที่นี่เรามีความเชื่อนะครับว่า พรแสวงสำหรับมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็น ไม่น้อยไปกว่าพรสวรรค์เลยนะครับหลายคนนะครับต้องเรียนปอว่าเป็นบางท่านเนี่ยเป็นทนายนะครับมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บางคนเนี่ยเรียนเป็นหมอมาตลอดชีวิตครับ
ก็สามารถเรียนได้แค่สนใจ
ใช่ครับสามารถเข้ามาเรียนได้เพราะว่าขอให้มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีความตั้งใจจริงเรามีความเชื่อนะครับว่าคนที่มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีความตั้งใจจริงเนี่ยยังไงก็สามารถทำได้
ค่ะ แล้วอย่างห้องนี้เนี่ยกำลังเรียนแฟชั่นกันอยู่เลย อยากจะถามอาจารย์อีกว่าแล้วนอกเหนือจากแฟชั่นเนี่ยมีสอนอะไรอีกบ้างไหมคะ
ครับ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เราจัดสำหรับการเรียนแฟชั่นอย่างที่คุณปอว่านะครับอีกหลักสูตรหนึ่งที่เรามีเนี่ยคือการออกแบบตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์หรือว่า Interior and Product Design นะครับโดยเป็นหลักสูตรสองปีนะครับปีหนึ่งในแต่ละห้องก็จะมีคนเข้ามาเรียนประมาณสักสี่สิบคนครับผม
อ๋อ ค่ะอืม สี่สิบคนอายุอะไรอย่างเงี้ยคะจำกัดไหม
ครับ เอ่อ range เนี่ยค่อนข้างกว้างมากมีตั้งแต่สิบหกจนถึงหกสิบ
โห
ครับผมแต่ว่าความหนาแน่นเนี่ยจะไปอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆจนถึงสามสิบกว่าๆการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราสอนให้คนเป็นนักออกแบบ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เป็น artist หมายความว่ายังไง คนที่เป็นนักออกแบบหรือเป็นดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถนำแรงบันดาลใจบวกเข้ากับความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยแล้วก็สามารถนำมาสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาสำหรับการขายให้กับสังคมได้
ค่ะแล้วก็ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีการให้ทุนกับนักศึกษาที่เรียนด้วยอะคะ
ใช่ครับในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีทุนที่ให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอิตาลีอยู่สองทุนนะครับเป็นทุนทางด้านของเอ่อการออกแบบแฟชั่นหนึ่งทุนแล้วก็ Interior and Product Design อีกหนึ่งหนึ่งทุนนะครับซึ่งเมื่อเรียนจบที่อิตาลีแล้วไม่จำเป็นต้องกลับมาทำงานใช้ทุนนะครับ
ค่ะ โหทำไมอะคะ
คือ ทางมูลนิธิเนี่ย ตั้งใจไว้แล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ว่าต้องการที่จะสร้างคน แล้วก็พัฒนานักออกแบบให้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราให้เขาไปแล้วเขาอยากจะไปทำอะไรอยากจะไปสานฝันของตัวเองต่อทางด้านการออกแบบที่ไหนอย่างไรอะไรเนี่ยทำได้เลยไม่มีข้อผูกมัดครับนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมี
ค่ะ
คนไปเรียนที่อิตาลีแล้วเกือบ ยี่สิบ คนแล้วครับ
แล้วคนที่ไปนี่มีใครสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติบ้างไหมคะ
มีครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็ไปแข่งขันที่ประเทศอิตาลีนะครับ ชื่อคุณต้อมกสิติน ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่ศิลปากร
อ๋อ
ปรากฏก็สามารถไปคว้ารางวัลระดับนานาชาติกลับมาประเทศไทยได้
โห
บางคนก็ได้ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นนักศึกษาทุนถึงจะเก่งนะครับนักศึกษาของเราเนี่ยบางคนก็เก่งจริงๆนะครับ
ค่ะ
ไป ได้รับเชิญให้ไปโตเกียวแฟชั่นวีคได้รับเชิญให้ไปออกแบบที่เยอรมัน ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยร่วมกันนะครับ
อืม
ว่าคนไทยเนี่ยสามารถทำได้จริงๆ
ค่ะ
จบรัฐศาสตร์จุฬามาครับ ก็ไม่มี พื้นฐานเกี่ยวกับด้านแฟชั่นเลย แต่ว่ามีความสนใจด้านแฟชั่นอยู่ตั้งตั้งแต่เด็กแล้วอะครับ ความรู้สึกในการได้รับทุนไปเรียนต่อที่อิตาลี ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีของตัวเอง แล้วก็รู้สึกเหมือนสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เรารักมันมันเหมือนเป็นการการันตีอีกครั้งหนึ่งว่ามันมันใช่เส้นทางที่เราเลือกจริงๆครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเอ่อเราไม่ได้เรียนทางด้านดีไซน์ค่ะ ก็จบทางด้านบัญชีมาค่ะ ค่ะ ก็ความรู้สึกที่หลังจากทราบว่าได้รับทุนไปศึกษาต่อที่อิตาลีก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ไปศึกษา ชีวิต ศึกษา งานออกแบบที่สถานที่จริงคือที่อิตาลีเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากๆ
เป็นครับ ห้องบริเวณนี้นะครับเป็น Convention Hall นะครับซึ่งเราเตรียมเอาไว้สำหรับการจัดงานแฟชั่นโชว์แล้วก็การประชุมทางด้านของการออกแบบนะครับ
แล้วที่นี่ก่อตั้งมาแล้วกี่ปีอะคะ
ก่อตั้งมาเนี่ยประมาณสักสิบปีนะครับ
สิบปี
สิบปีแต่ว่าเดิมทีเนี่ยเราการเรียนการสอนเนี่ยอยู่ที่ใต้เจดีย์
ค่ะ
ของที่วัดธรรมมงคลนะครับแต่พอการเรียนการสอนมีนักเรียนสนใจเข้ามาเรียนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ปรากฏว่าสถานที่เริ่มคับแคบแล้วทางมูลนิธิหลวงพ่อวิริยังสิรินโทรเนี่ยก็เลยจัดสรรเงินอีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับที่ดินของมูลนิธิเนี่ยประมาณเกือบสามไร่แล้วก็ให้มาสร้างสถาบันแห่งนี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยต้องการให้เป็นอาคารเรียนที่มีความเป็นเอกเทศมีความเป็นเอกลักษณ์มีอุปกรณ์การเรียนการสอนมีห้องเรียนอยู่กันเรียกว่าถ้าเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ โอ้ปอรู้สึกดีใจจังเลยค่ะที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้มารู้ข้อมูลต่างๆว่าที่นี่เป็นสถาบันที่ไม่เล็งเห็นผลกำไรเลยแล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรยากที่จะต้องเข้ามาเรียนที่นี่เลยอะค่ะ
ครับ ระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสถาบันก็มีพัฒนาการแล้วก็มีการเติบโตมาโดยลำดับเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยมีความยากลำบากและก็ความทุ่มเทความเสียสละของบุคคลที่เกี่ยวข้องในด้านของหลวงพ่อเองเนี่ยก็ใช้สตางค์ไปในโครงการนี้เนี่ยเรียกว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยล้านนะครับ
อืม
ก็เคยเอ่อเรียนถามท่านเหมือนกันว่า โอ้หลวงพ่อครับแล้วทำไปอย่างนี้เนี่ยจะไหวเหรือเพราะเหมือนเราเราใช้สตางค์มากขึ้นแล้วเราต้องการที่จะเก็บค่าธรรมเนียมการเรียนจากนักศึกษาให้ได้น้อยที่สุดหลวงพ่อบอกว่าท่านพอใจมากถามว่าทำไมท่านถึงพอใจท่านบอกว่าคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าอีก
ค่ะ
สิบยี่สิบ ปีนับจากนี้ขอให้มีคนไทยเพียงแค่คนเดียวที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ในตราสินค้าไทยส่งออกไปขายยังต่างประเทศแล้วก็นำเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศได้เนี่ยถึงวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นพันล้านไม่ใช่พันล้านบาทนะเป็นพันล้านเหรียญสหรัฐเพราะฉะนั้นหลวงพ่อพอใจมาก
ค่ะคุณผู้ชมที่ได้ชมช่วงนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจแล้วอย่ารอช้านะคะส่วนโอปอเจอแล้วค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สาครมากๆเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจอยู่ค่ะ
ผมหวังว่าหลากหลายเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับคงจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคราวหน้าเราจะกลับมานะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์กับรายการ INSPIRE จุดประกายความฝัน ส่วนตอนนี้หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับเจอผมได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเกิดผมมีอันเป็นไปอย่างนั้นตามที่อดีตที่เคยคิดไว้นะฮะผมก็กะว่าผมเองเนี่ยก็จะเข้าธรรมะอาศัยข้าววัดกินวัดละเดือนเนี่ยเมืองไทยเรามีวัดเป็นหมื่นๆวัดผมกินจนแก่ตายก็ไม่จบแล้วครับไม่ไม่ไม่ต้องอดไม่กลัวอดตาย
ที่นี่เรามีความเชื่อนะครับว่าพรแสวงสำหรับมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นไม่น้อยไปกว่าพรสวรรค์เลย